สัมภเวสีที่เขาเนี่ยตายโดยกระทันหัน อาจจะเป็นรถหรืออะไรสักอย่างก็จะมีเลือดที่มันหยดๆไปก็ตามเข้าไป
ครับ ไม่ได้ ครับ ครับ หมดปัญญาแล้วล่ะ บุญหา
ยังไม่มีตังค์เดี๋ยวถูกหวยก่อน
ใช่
อืม
นี่แหละเขาหมอดูเขาบอกว่าอาฆาตให้จุดธูป9 ดอกบอกก็จุดธูป9 ดอกบอก
ที่มอบตัวเป็น ลูกพระในพระศาสนาที่อาจารย์พากราบพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิแล้วก็สวดบท ครอบให้ จากการที่เห็นก็คือ สัมภเวสีที่เขาเนี่ยตายโดยกระทันหัน อาจจะเป็นรถหรืออะไรสักอย่างก็จะมีเลือดที่มันหยดๆไปก็ตามเข้าไป ตามไปที่บ้าน พอตามไปที่บ้านเขาก็เลย ต้องการสื่อให้เขาอยากได้บุญ นี่เขาไม่อยากอยู่ที่ตรงนั้น เขาก็เลยจะให้เราเนี่ยช่วย ทีนี้พอเห็นปุ๊บ เราไม่สามารถที่จะทำให้เขาได้เขาก็พยายามที่จะให้เราเห็นว่าเขาอยู่ตรงนั้นเขาต้องการบุญวันนี้ทำพิธีให้แล้ว ก็จะดีขึ้น รับรองว่าดีขึ้น นะ
ทางผู้ปกครองของเด็กไปดูหมอว่าผีปู่ว่า รักหลานไม่เท่ากันนะที่ว่า
ถ้าที่จะมาเห็นก็ที่ดูไม่ได้ลบหลู่หรือยังไงเนาะก็คือท่านอาจจะเห็นแบบนั้นแต่ที่จะมาเห็นจริงๆแล้วก็คือสัมภเวสีที่เขา เจออุบัติเหตุ แล้วเขาก็ยังสดๆอยู่ทีนี้เขาเห็นทางเนี้ย เด็กคนนี้เปไปเขาก็เลยโกรธ แล้วก็พยายามให้เราเห็นเลือดว่าเขาเนี่ยเขายังไม่อยากตายชีวิตเขายังมีมันจะเป็นเลือดหยดๆไปถึงบ้านเขาเห็นใช่เขาพยายามที่เราเห็นนั่นจะเป็นในส่วนที่จะมาเห็นแต่ส่วนที่โยมว่ามองไม่เห็น
ไม่ครับ
ฮะ
ไม่ครับ
คือปกติ
ไม่มีครับ
แล้วถ้าทุกครั้งถ้ายืนนั่งอย่างนี้จะมีหยิกไหมคะ
ไม่ถึงวัดมีไหม
ไม่มีครับ
พอทำพิธีขึ้นอ่ะมีความรู้สึกว่าดีไหม
ดีครับ
ทั้งที่เมื่อเช้าตอนนั่งรถมาก็โดนหยิกเหรอคะ
ครับ
ตลอดทางเลย
ครับ
ตอนนี้มีไหม
ไม่มีครับ
ดีใจไหมจะหาย
ดีใจครับ
ตอนนี้จะไปเรียนตามปกติแล้ว
ครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ